ฟีนิพรีเมียมคาฟีนิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
เอาละค่ะขออนุญาตขอเสียงหน่อย เป็นไงมาไงบ้างคะวันนี้ทุกคนมารอตั้งแต่เช้าเลยหรือเปล่า เฮ้ยวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สงกรานต์เราได้มาที่นี่ ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่เปียกน้ำไม่เป็นไรเราเปียกเหงื่อแทน อ่ะพร้อมเปียกเหงื่อกันต่อไหมทุกคน พร้อมไหมคะ Let's go ค่ะคุณค่ะ Yeah 4EVE Yes, yeah. Make your eyes go boom. Let go. ค่ะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE เย้ ค่ะ สวัสดีค่ะฝ้าย 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะฮาน่า 4EVE นะคะ
สวัสดีค่ะ โจริญ 4EVE ค่ะ สวัสดีค่ะตะออม 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะพัน 4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะอ๊ะอาย 4EVE ค่ะ สวัสดีค่ะ มาย 4EVE ค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรียกได้ว่าหลังจากสงกรานต์เนี่ยวันนี้ก็ยังเป็นวันหยุดอยู่ใช่ปะ
เอาวันหลงวันหลง
เออเป็นวันหลงนิดนึงมีใครที่แบบว่าพรุ่งนี้ต้องกลับไปเรียนต้องกลับไปทำงานไหมคะ หรือว่าเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ ไม่เป็นไรนะคะ ยกมือแล้วทำแบบนี้แล้วก็บอกว่าสู้
สู้นะจ๊ะ
เฮ้ย สงกรานต์ปีนี้เราฉ่ำมาก
ใช่
คือจะบอกว่าสนุกทุกวันมาก เราเล่นกันหลายวันเลย เอางี้อยากทราบว่า สงกรานต์ที่เราเล่นกันมาเนี่ย ประทับใจอะไรมากที่สุด เริ่มจากคุณอาทิตยาเลย
ค่ะ ประทับใจ อืม บรรยากาศละกัน พอมันเป็นสงกรานต์ปุ๊บเนี่ยคนทุกคนแบบ ทุกคนพร้อมจะ enjoy อ่ะ คิดว่าแบบบรรยากาศละกันสำหรับเราเลือกของสงกรานต์ค่ะ
ค่ะพี่โจประทับใจอะไรจ๊ะ
ได้มาเจอฟอร์ไอไง ได้มาเจอทุกคนที่พร้อมจะฝ่าฟันเปียกไปพร้อมกับพวกเรา ไหนมีใครเปียกกับ4EVE มาเกือบทุกงานบ้างคะ โอ้ยน่ารักมาก ได้มาเจอฟอร์ไอน่ารักมาก
หนูประทับใจที่ ได้ใช้ชีวิต เอ้ยใช้เวลาร่วมกับคนในครอบครัวแล้วกัน
โอ้ แล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิต
อ๋อใช่ปะ
ไม่เป็นการคือวันที่เขามีการรดน้ำดำหัวกันหนูก็กลับบ้านไปหายายที่บ้าน แล้วก็ไหว้คุณยายมาก็เลยแบบเป็นความประทับใจหรือเป็น moment ที่เรานึกขึ้นมาได้ ถ้าพูดถึงวันสงกรานต์แล้วกัน
ก็ปีหนึ่งครั้งหนึ่งเนาะได้ทำอะไรแบบ
อ่าใช่
พี่ออมอ่ะสงกรานต์ชอบอะไร
ฉันเหรอ
ถูกต้อง
ประทับใจวันสงกรานต์เพราะว่างานเยอะค่ะได้เงินเยอะ
เฮ้ย
เรารู้สึก fulfill เวลาเห็นงานเข้ารัวๆแล้วแบบชื่นใจจังเลยอย่างเงี้ย
เหมือนรู้ว่าพอมีงานเยอะปุ๊บตังก็จะโอนเข้าบัญชีติ้ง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 ่
ใช
ประมาณนี้แล้วกัน
ก็ แต่ว่าสงกรานต์อ่ะมัน มีเวลาจำกัดของมัน
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วมั้งพรุ่งนี้ไม่น่าเล่นกันแล้วเนาะ
หรือใครจะยังเล่นอยู่ไหม มีใครยังไหลปะ
วันไหล
ไหลไปถึงไหน
ไหลอีกไหลถึงเมื่อไหร่
ไหล
ไม่ มันแบบใกล้หมดเทศกาลแล้วมันถึงเวลาที่ต้อง
อ่าฮะ
say แบบ
Say bye จ้ะ Say bye จ้ะ
Say bye จ้ะ
Say bye bye
อ่า Say bye จ้ะ
เออ ไม่เป็นไรก็เรา say bye ตอนนี้แล้วปีหน้าก็มา say hi กันใหม่
อ่า งั้นไป say bye จ้ะพร้อมกัน ถัดไป
อะไรอะบ้างเหรอ จะไม่คุยกันบ้างเหรอ
ไม่คุยหรอกไม่ค่อยคุยกับคนที่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
เฮ้ย
ใช่เราจะไปต่อกันเลย คืออะไรที่ไม่ชัดเจนนะคะทุกคนไม่ต้องคุยกับเขาแต่ส่งเพลงนี้ให้ค่ะ เพลงอะไรคะแฮนนี่
คน relationship
จะช่วยจะชิว่าจะแปลไม่ทันโทษโทษโทษ เริ่มค่ะ
Day and night, you are a superstar. In my dreams you light. You are a superstar. Every step a dance, it is beauty in your eyes, a spark, love in every glance. You are a superstar.
Yeah. Oh, you are a superstar. She is the definition of a star. Every eye look at her like that. You make our hearts tremble. You are a superstar. You are a superstar. You are a superstar. Oh, you are a superstar. She is the definition of a star. Every eye look at her like that. You make our hearts tremble. You are a superstar. You are a superstar. You are a superstar. Oh. Oh, you are a superstar. She's beautiful and hot. What a light of warmth. We love you, you're cute. She's beautiful, she's bright, so cute and smile every day. When we sleep, we dream you be loved by everyone. You are a superstar. Yeah. Oh, you are a superstar. She is the definition of a star.